ครับผมคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปทำการปรับตั้ง mark และก็ตั้งวาล์วนะครับ ในเคสนี้จะพาเพื่อนๆไปดูนะครับวิธีการปรับตั้งวาล์วด้วยมือเปล่าด้วยนะครับ จะแนะนำวิธีการปรับตั้งสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มี feeler gauge นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะเริ่มทำการปรับตั้ง mark ก่อนที่เราจะทำการปรับตั้งวาล์วนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตวาล์ว ไอ ดี นะครับเพื่อนๆนะครับนี่วาล์ว ไอ ดี นะครับ เวลาผมหมุนเพลาข้อเหวี่ยงวาล์ว ไอ ดี จะกดลงนะครับเพื่อนๆจังหวะที่วาล์ว ไอ ดี ยกตัวขึ้นนะครับเพื่อนๆจังหวะที่วาล์ว ไอ ดี ยกตัวขึ้น เราก็มาดูที่ mark ได้เลยนะครับ มาหา mark เลยนะครับเพื่อนๆนะครับว่าง่ายๆนะครับว่านะครับวาล์ว ไอ ดี กดตัวแล้วก็ยกตัวขึ้นนะครับ พอวาล์ว ไอ ดี ยกตัวขึ้น เราก็จะมาทำการดู mark ตัว T นะครับที่จานไฟนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็มาดู mark ที่เฟืองราวลิ้นนะครับเพื่อนๆ mark ที่เฟืองราวลิ้นนะ ตรงหมายเลขหนึ่งขอบบนนะครับเพื่อนๆนะครับ จะต้องนะครับขนานกันกับแคร้งเครื่องนะครับเพื่อนๆจะต้องขนานกันกับแคร้งเครื่องนะ เดี๋ยวผมนะครับจะหมุนให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งรอบอันนี้เป็นการหมุน test ดูก่อนนะครับ ว่าเครื่องยนต์หมุนราบรื่นหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ผมก็จะทำการหมุนเช็คก่อนนะครับ หลังจากที่นะครับทำการตั้ง mark ในคลิปที่แล้วยังไม่ได้หมุนดูสภาพเครื่องเลยนะครับ ว่าเครื่องยนต์หมุนเข้าไปติดขัดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ขอหมุนเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ ตั้ง mark ให้เพื่อนๆดูอีกทีก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับเอาหาวิธีตั้งกงตั้งกล้องก่อนนะครับ หามุมสักนิดนึงนะครับเอานะครับเพื่อนๆหลังจากที่นะครับตั้งกล้องเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ให้เพื่อนๆดูวาล์ว ไอ ดี ตัวบนนะนะครับวาล์ว ไอ ดี ตัวบนนะครับอ่าถ้าเมื่อไหร่วาล์ว ไอ ดี กดลงไปนะครับนี่นะครับวาล์ว ไอ ดี กำลังกดตัวลงไปนี่ตัวบนนะครับเพื่อนๆอ่าวาล์ว ไอ ดี กดนะครับ กดลงไปแล้วนะครับ พอวาล์ว ไอ ดี ยกลงอ่ายกขึ้นนะครับอ่าพอนี่นะครับวาล์ว ไอ ดี ยกขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆวาล์ว ไอ ดี ยกตัวขึ้นมานะครับอ่าพอวาล์ว ไอ ดี ยกตัวขึ้นมาทีนี้ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งชี้ mark นะครับเพื่อนๆนะครับตำแหน่งที่ผมชี้เมื่อกี้จะเป็นตำแหน่งชี้ mark นะครับอ่าแล้วทีนี้เราก็จะหมุน mark ตัว T นะครับหมุน mark ตัว T ที่จานไฟหรือว่าล้อแม่เหล็กนะครับ มาให้ตรงกับตำแหน่งชี้ mark นะครับเพื่อนๆนะครับนี่เราจะหมุนไปอีกสักนิดนึงนะครับนะครับ ก็ว่าง่ายๆว่าวาล์ว ไอ ดี กดลงแล้วก็ยกตัวขึ้นนะครับเพื่อนๆพอยกตัวขึ้นปั๊บเราก็จะมาดู mark ที่ นะครับจานไฟนะครับตรงกับอ่าไอตัวชี้ mark ที่แข้งเครื่องนะครับ เราจะเอา mark ตัว T นะครับเพื่อนๆ mark T นะครับ ย้ำนะครับ mark ตัว T นะครับขีดอยู่ข้างตัว T นั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับขีดอยู่ข้างตัว T ก็คือลูกสูบจะเลื่อนขึ้นสูงสุดภายในกระบอกสูบนะครับ ก็คือ ที ดี ซี นะครับ แต่ ที ดี ซี นะครับมันไม่ได้บ่งบอกว่ามันอยู่ในจังหวะอัดใช่ไหมนะครับ เราจะต้องมาดู cam อีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆว่า cam อยู่ใน จังหวะอัดหรือจังหวะ overlap นะครับเพื่อนๆจังหวะอัดนะครับ จุดกลมๆนะครับ จุดกลมๆที่เฟืองราวลิ้นก็จะชี้ไปทางด้านหน้านะครับเพื่อนๆแล้วก็ขีดสองขีดนะครับ ขีดบนกับขีดล่างที่มีเลขหนึ่งกับเลขสองกำกับจะต้องขนานกันกับ แข็งอ่าแข็งเครื่องนะครับ ขนานกันกับขอบอ่าฝา ฝาเสื้อสูบนั่นแหละนะครับเพื่อนๆว่าง่าย ๆ นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ามันต้องขนานกันนะครับ พอเราได้ตำแหน่งที่อ่า ที่ว่า mark ตรงที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับ เราก็เตรียมอุปกรณ์ในการปรับตั้งวาล์วมานะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการปรับตั้งวาล์วก็จะเป็น feeler gauge นะครับเพื่อนๆจะสอนวิธีการตั้งแบบใช้ feeler gauge ก่อน แล้วก็จะสอนวิธีการนะครับ ปรับตั้งด้วยมือเปล่านะครับ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือประแจเบอร์เก้านะครับสำหรับรถ Honda นะครับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของ อ่า Honda Click หนึ่งร้อยสิบไอ นะครับเพื่อนๆเขาจะให้ตั้งวาล์วตามสเปคคู่มือกันอยู่ที่นะครับ ไอ ดี ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ ไอเสีย ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ แต่ถ้าหาก feeler gauge ของเพื่อนๆไม่มี ศูนย์จุดหนึ่งสี่ จะทำอย่างไรนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆตั้ง ศูนย์จุดหนึ่งสาม ก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็ได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่า ค่าในการปรับตั้งวาล์วเขาจะให้ค่าบวกลบมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่มิลลิเมตรอยู่แล้ว นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ อ่าทีนี้ในการปรับตั้งวาล์วก็คลายน็อตเบอร์เก้าออก แล้วก็หมุนแกนกลางนะครับ หมุนออกก็ห่างนะครับ หมุนเข้าก็ชิดนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าผมจะเอาลื่นๆสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ในการที่เรานะครับประกอบเครื่องมาใหม่นะครับวาล์วยังไม่เข้าที่เข้าทาง เวลาเรา run-in เสร็จนะครับวาล์วมันอาจจะชิดเข้าไปก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นให้เพื่อนๆนะครับตั้งห่างไว้ก่อนนะครับ พอ run-in เสร็จก่อนที่จะส่งรถนะครับ เราก็ทำการปรับตั้งอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็นะครับเราก็เป็นการปรับตั้งนะครับวาล์ว ไอ ดี นะครับเพื่อนๆนะครับวาล์ว ไอ ดี อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แต่ feeler gauge ผมไม่มี ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ผมตั้ง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับเพื่อนๆนะครับอ่า เราก็จะใช้ลักษณะแบบนี้ในการปรับตั้งนะครับ มันไม่มีนะครับ เราก็ตั้ง ศูนย์หนึ่งห้า ฟิตฟิตก็ได้นะครับ หรือเราจะตั้ง ศูนย์หนึ่งสาม ห่างๆสักนิดนึงลื่นๆสักนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วแต่เทคนิคนะครับเพื่อนๆครับทีนี้ก็จะเป็นการปรับตั้งไอเสียนะครับ ก็เหมือนกันครับ ไอเสียเราจะทำการปรับตั้งกันอยู่ที่ นะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ ค่า ศูนย์จุดสองศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ ก็นะครับในการตั้งเราก็ตั้งเหมือนกันนะครับ คลายน็อตเบอร์เก้าออกนะครับ แล้วก็หมุนแกนกลางเข้าหรือออก นะครับ อ่า เอาความฝืดตามที่เราต้องการนะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ เรารู้วิธีการปรับตั้งนะครับด้วย feeler gauge แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะ แนะนำวิธีการปรับตั้งด้วยมือเปล่านะครับเพื่อนๆ การปรับตั้งด้วยมือเปล่านะครับสำหรับวาล์ว ไอ ดี นะครับเพื่อนๆ การปรับตั้งวาล์วด้วยมือเปล่าที่ไม่ที่เราไม่มี feeler gauge นะครับสำหรับ ไอ ดี ให้เพื่อนๆนะครับ หมุนแกนกลางเข้าไปจนสุดนะครับอ่าคลายน็อตเบอร์เก้าออกหมุนแกนกลางเข้าไปจนสุด แล้วก็ให้เพื่อนๆคลายออกมาครึ่งรอบนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับ ไอ ดี คลายครึ่งรอบนะครับ แล้วก็ล็อกน็อตเบอร์เก้าเลยนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับวาล์วไอเสียนะครับเพื่อนๆในการปรับตั้งวาล์วด้วยมือเปล่านะครับเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆขันแกนกลางเข้าไปสุดเหมือนกันนะครับ วาล์วไอเสียขันแกนกลางเข้าไปสุด แล้วก็ให้เพื่อนๆคลายออกมาประมาณห้าส่วนแปดรอบนะครับ หรือนะครับประมาณ อ่า ครึ่งรอบกับอีกหนึ่งเหลี่ยมน็อตนะครับเพื่อนๆก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางมาฝากเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มี feeler gauge ก็เห็นเพื่อนๆช่างหลายๆท่านนะครับ ตั้งวาล์วโดยใช้มือเปล่านะครับ โดยใช้ความรู้สึกนะครับ อ่า เป็นแบบที่ว่าอ่าใช้นะครับ คนอื่นใช้ feeler นะครับ แต่บางท่านใช้ feeling ในการปรับตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆนะครับเอาแล้วแต่เทคนิคนะครับ แต่ถามว่า คำแนะนำผมแนะนำให้นะครับ เพราะว่า ผมตั้งเสร็จปั๊บนะครับ ผมก็จะหมุนเข้าไปดูนะครับ ว่ามันหมุนเข้าไป อ่า กี่เกลียวนะครับ กี่กี่รอบนะครับ มันถึงจะสุดนะครับ ก็คือวาล์ว ไอ ดี ผมหมุนเข้าไปนะครับครึ่งรอบมันสุดนะครับ วาล์วไอเสียก็เลยครึ่งรอบไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าเท่าที่สังเกตดูดังนั้น เวลาเพื่อนๆตั้งเพื่อนๆก็คลายออกตามที่ผมว่านะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับคลิปนี้นะครับก็ทำ อ่า คลิปเกี่ยวกับการปรับตั้งวาล์วด้วย feeler gauge แล้วก็ปรับตั้งวาล์วด้วยมือเปล่ามาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆนะครับ ในการปรับตั้งวาล์วนั้นควรที่จะปรับตั้งในขณะเครื่องเย็นเท่านั้นนะครับ ถ้าเราไปปรับตั้งวาล์ว ในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนนะครับ อันนั้นนะครับจะทำให้ค่า มาตรฐานมันคลาดเคลื่อน เพราะว่า ชิ้นส่วนเหล็กมันขยายตัวนะครับเพื่อนๆ เอ้าพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังมีเรื่องราวอีกเยอะสำหรับคลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ คันนี้ครับ